ทุกคนมาทางนี้แล้วค่ะวันนี้พวกเราจะไปเล่นสไลเดอร์กันที่สวนสาธารณะนะ
รอด้วยพี่ฝน
มาแล้วมาแล้วไม่ได้มาเล่นกันตั้งนานแน่นี่ไงที่กระโดด
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวฉันกระโดดไม่ข้าม
เดี๋ยวพวกบิ๊กนายจะกระโดดไม่ข้ามได้ไงนายเป็นแมวนะ
ก็อย่าจับมือฉันไว้ดิกระโดดไม่พร้อมกันน่ะ
นี่ไงนี่ไงกระโดดข้ามได้อย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญแน่สไลเดอร์อันนี้พวกเราเคยมาเล่นกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
บู
พวกปิ๊กโบไปไหนอ่ะ
เจ้าโบไม่ยอมขึ้นกลัว
นายกลัวอะไรเหรอโบ
บูบูบู
พวกปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่ากลัวลูกบอลน่ะ
กลัวลูกบอลทำไมลูกบอลไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ใช่แล้วโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปไหนอ่ะ
โดนลูกบอลกระแทกหล่นลงมา
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ฝน
ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
ไม่ได้เจ็บอะไรนะ
แล้วเป็นไงมั่งอ่ะ
แค่กระเด็นตกลงไปเฉยๆอ่ะ
ปลอดภัยดีใช่ไหมอ่ะ
ปลอดภัยดี
ถ้าปลอดภัยดีก็ดีแล้ว
บูบูบู
พวกปิ๊กบอกว่าไงเหรอ
เจ้าโบบอกว่าน่ากลัวออกลูกบอลน่ะ
ลูกบอลไม่ได้น่ากลัวสักหน่อยแต่แบบว่ามาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนเจออะไรบางอย่างด้วย
มีอะไรอ่ะพี่ฝน
นี่ไงนี่ไงตรงนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างเป็นความลับหรือเปล่า
นั่นปุ่มอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เดี๋ยวก่อน พอกดปุ๊บลูกบอลหายไป
ลูกบอลหายไปได้จริงๆด้วย
ใช่หรือว่าจะเป็นปุ่มปิดลูกบอลหรือเปล่า
บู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 
งานพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่าจะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงคราวนี้โบสามารถเล่นสไลเดอร์ได้อย่างแน่นอน
ตามมันเลยนะเจ้าโบนะ
ไม่ยักรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าจะสามารถปิดลูกบอลได้ด้วย
บู
<laughs> นี่ไงโบเล่นสไลเดอร์ได้จริงๆด้วยล่ะ
เจ้าโบบอกว่าสนุกมากเลยไม่มีลูกบอลให้ต้องกังวลละ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาเล่นสไลเดอร์พร้อมกันอีกดีกว่า
บูบูบู
มาเร็วเข้า
โบอย่าผลักดิโบ
นี่ไงสไลเดอร์เลย
เจ้าโบเลยชอบเล่นใหญ่เลยคราวนี้
ใช่เพราะฉะนั้นแสดงว่าปุ่มอันนี้น่าจะเป็นปุ่มแห่งความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน
จริงก็เปล่าเอาไว้ปิดลูกบอลเนี่ยนะ
ใช่แล้วที่สำคัญนี่เลยนี่เลยอันนี้พวกเราไม่ได้เล่นกันมาตั้งนานแล้วนะ
แต่ว่าพี่ฝนต้องระวังด้วยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ไงขึ้นมานั่งเล่นได้แล้ว
แล้วทำไมฉันต้องนั่งหน้าสุดด้วยเนี่ย
โอ้โห สุดยอดไปเลยไม่ได้เล่นมาตั้งนาน
ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะเนี่ย
ใช่แต่ว่าในชีวิตจริงเล่นไม่ได้นะ
ถ้าขึ้นไปเล่นแบบนี้ไม่ไหวหรอก
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนคิดว่าหิวแล้วล่ะ
จะไปไหนอะพี่ฝน
เราไปหาของกินกันดีกว่านะ
ไปหาของกินที่ร้านไหนอะ
ไปร้านบะหมี่
ร้านบะหมี่อาจารย์มะเหมียวเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่ามีของแถมลดราคาอย่างเยอะแหละ
ใช่แล้วช่วงนี้เขาลดราคาของกินอยู่ด้วยนะจะบอกให้
ใช่เพราะใกล้เทศกาลวันปีใหม่แล้วไง
แล้วจะไม่ปิดบ้านก่อนแล้วนั่นน่ะ
ปิดบ้านอย่างนั้นเหรอ
ก็บ้านนั้นไง
ปิดทำไมอ่ะ
อ้าวไม่ปิดไว้เดี๋ยวใครเข้าไปหรอก
ไม่มีใครเข้าไปหรอกใครเขาก็รู้ว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านพี่ฝนเอง
เรื่องนั้นใครเขาก็รู้นะพี่ฝน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่เป็นไรไม่มีใครเข้ามาที่บ้านเราหรอกบ้านไม่เคยปิดประตูเลย
ใช่แล้วปกติพี่เอกก็ไม่ได้ปิดนะประตูอะ
ใช่ประตูที่อยู่ในเมืองซากุระนะ
หมายถึงประตูปิดแต่ว่าไม่ได้ล็อกไว้ไง
ใช่เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรไม่มีใครมาหรอกรับรองได้เลย
นี่ไม่กลัวของหายกันบ้างเหรอเนี่ย
ก็ไม่มีประตูบ้านนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็เราไปกินบะหมี่กันดีกว่า
ใช่แต่ตอนเนี้ยรถติดไฟแดงไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้วก็ไปเลยพี่ฝน
หิวข้าวจังเลย
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปอีกนิดเดียวก็จะถึงร้านบะหมี่แสนอร่อยแล้วล่ะนะ
ระวังรถเบรกพี่ฝน
ไฟเขียวพอดี
นั่นแหละเขาเบรกอยู่
นี่ไงพี่สาวคนสวยของเราก็ยังเดินข้ามถนนอยู่วันนี้ไม่มีเรื่องหรอกนะใช่ไหมนะปุ๊กปิ๊ก
ก็น่าจะไม่มีเรื่องนะเพราะเขาก็เดินอยู่ปกติอะ
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่เลยจอดรถก่อน
ถึงแล้วบะหมี่
คุณลุงเขากำลังขายบะหมี่อยู่เลยพวกเรา วันนี้ดูท่าทางเราจะมากันตอนเย็นมากเกินไปหรือเปล่าไม่มีใครมาเลย
หรือว่าเขาจะกินบะหมี่กันไปหมดแล้วอ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้มาเร็วเข้าไม่มีใครก็ดีแล้วเราจะได้กินบะหมี่แสนอร่อยเร็วๆน่ะนะ
ขอบะหมี่ต้มยำชามหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงหนูขอเป็นบะหมี่บะหมี่ใส่ต้มยำเหมือนกันค่ะ
ได้เลยนะครับนี่ครับบะหมี่ตามที่สั่งไว้คนละหนึ่งชาม
อืมรสชาติดีมากเลยอร่อยมากๆเลยนะคะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไง
โบบอกว่าขอเกี๊ยวซ่าเพิ่มด้วยครับ
นี่ไงเดี๋ยวแบ่งที่พี่ฝนไปด้วยก็ได้นะโบ
บูบู
แล้วปุ๊กปิ๊กนายไปนั่งอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฉันนั่งอยู่ข้างใน
เดี๋ยวก่อนโอ้โห นั่งอยู่ข้างในสุดเลยล่ะ
ใช่แล้ว
นายกินอะไรอยู่นะปุ๊กปิ๊ก
นี่ไงฉันกินอยู่แต่ว่าอาหารหล่นลงมาอยู่ใต้โต๊ะได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
ดูท่าทางแล้วน่าจะอร่อยเดี๋ยวก่อนนะโบวันนี้นายกินหลายอย่างเลยนะ
บู
อืมอร่อยทุกอย่างเลยนะคะที่เนี่ยนะ
ใช่แล้วล่ะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงลดราคาพิเศษนะครับ
ดีจังเลยนะคะเดี๋ยววันหลังพวกเราจะมากินใหม่กันแล้วกันค่ะ
ขออีกสักชามหนึ่งได้ไหม
พวกปิ๊กมาเร็วเข้าเดี๋ยววันนี้เราจะไปอีกหลายที่นะ
ฮะพี่ฝนจะไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวไงไปเที่ยว
เดี๋ยวก่อนดิ
ทำไมอ่ะ
เกี๊ยวซ่าฉันยังเหลืออีกตั้งชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมืดค่ำเร็วจังเลยเมื่อกี้ออกมายังมีท้องฟ้าแสงสว่างอยู่แล้ว
ก่อนออกมานั่นก็จะห้าโมงเย็นอยู่แล้วนะ
โบนายไปทำอะไรอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
บูบูบู
พี่เอกมาเร็วเข้า
เอา
โบอยู่ข้างล่างพื้นแล้ว
โบ้ลงไปเล่นใต้พรมแบบนั้นไม่ได้ขึ้นมา
ขึ้นมาเร็วเข้าตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะพาทุกคนไปเที่ยวดีกว่านะ
ไปไหนเนี่ย
ไปที่นั่นไง
แต่ว่าเย็นแล้วนี่นา
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
ไปเที่ยวที่ไหนนะตอนเย็น
เราไม่ได้แวะไปที่แคทคาเฟ่ตั้งนานแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะไปหาน้องแมวซะหน่อย
จริงด้วยไม่ได้ไปตั้งนานเพื่อนฉันอยู่ที่นั่นเพียบเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราไปที่ร้านแคทคาเฟ่ก่อนก็แล้วกันแต่ก่อนอื่นนะนะ อาจารย์มะเหมียวอยู่หรือเปล่านะวันเนี้ย
อาจารย์ว่าเหมียวไปต่างจังหวัด
เอ้าไปต่างจังหวัดเหรอ
ใช่แล้ว
อืมว่าจะมาถามอยู่พอดีว่ามีธุระอะไรให้ช่วยเหลือหรือเปล่า
ช่วงนี้เหมือนเขาเตรียมเรื่องงานปีใหม่อยู่นะ
งานปีใหม่เหรอ
แต่ว่าอีกต้องนานไม่ใช่หรอ
ต้องคริสต์มาสก่อนตั้งหาก
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่างานปีใหม่ปีนี้อาจารย์ว่าเหมียวบอกว่าจะจัดให้เต็มที่เลย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ดีจังเลยเดี๋ยวค่อยมาช่วยอาจารย์มะเหมียวก็แล้วกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปที่ร้านแมวเหมียวกันก่อนดีกว่า
นี่ขับมาถูกทางแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ขับมาถูกทางแล้ว
ปกติจะขับวนไปวนมาแล้วหาไม่เจอนะ
หาเจอยังไงก็หาเจอนี่ไงถึงแล้ว
ตอนนี้ขับมาถูกแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปจอดข้างบนกันดีกว่า
แล้วพี่สาวที่เขาอยู่ที่ร้านแคทคาเฟ่นี่ เขายังทำงานอยู่ที่เดิมใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เขาจะต้องทำงานอยู่ที่เดิมอย่างแน่นอนมาเร็วเข้าคิดถึงน้องแมวจังเลย
รอฉันด้วยดิ
พวกปิ๊กมาเร็วเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาเพื่อนๆนายแล้วก็พวกนายเนี่ยนะไปเที่ยวกันดีกว่า
ว่าแต่ว่า
ร้านปิด
ฉันไม่ได้ยินเสียงเลยกำลังจะบอก
ทำไงดีร้านปิด
เขาทำไมถึงปิดได้ล่ะ
ร้านปิดของจริงหรือว่าเราจะมามืดค่ำเกินไปนะ
จริงด้วยสินะ พี่สาวเคยบอกเอาไว้ว่าจะต้องรีบปิดเร็วขึ้นสักชั่วโมงนึงอะ
อืมน่าเสียดายจังเลยทำไงดี
งั้นแสดงว่าน้องแมวทุกคนก็คงกลับบ้านของเขาไปหมดแล้ว
ก็อาจจะเป็นไปได้นะนะอ๋อนี่ไงไฟติดแล้ว
มีไฟด้วยเหรอตอนกลางคืนน่ะ
มีไฟตอนกลางคืนแสดงว่าตอนนี้มืดค่ำของจริงเหรอ
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วอะ
หนึ่งทุ่มแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
นั่นไงไฟที่สวนสนุกเขาก็เปิดแล้วด้วย
ก็เปิดหมดทุกที่ละเขาตั้งไฟไว้เหมือนกันเวลาเดียวกัน
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาสนุกแล้ว
ไปไหนต่อล่ะคราวเนี้ย
กลับบ้าน
งั้นก็กลับบ้านเถอะ
อืมน่าเสียดายจังแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมากันใหม่ก็แล้วกันนะ
คราวหน้าหมายถึงพรุ่งนี้เหรอ
ใช่แต่วันนี้ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ
กลับบ้านหลังไหนอ่ะ
กลับบ้านหลังลาบูบูไง
อ๋ออ่ะงั้นก็กลับบ้านเลยพี่ฝน
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าโบขึ้นรถมาแล้วหรือยังน่ะ
โบก็อยู่กับพี่ฝนข้างหน้าไง
แต่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
เห็นอะไรอ่ะ
มีรอยเท้า
รอยเท้าน้องแมวเหรอ
ไม่ใช่รอยเท้าที่ใหญ่กว่าน้องแมวอยู่ตรงทางเดินรอยเท้าของใครกันนะ
จะไปมีได้ยังไงกันล่ะ
มีเมื่อกี้นี้พี่ฝนสังเกตเห็นอยู่มีรอยเท้าเดินออกมา
นั่นไงถึงบ้านแล้วพี่ฝน
ตกลงว่ารอยเท้าของใครอ่ะ
ฉันเองก็ไม่แน่ใจอ่ะ
มีรอยเท้าจริงๆนะ
บูบูบู
พวกปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนมีใครอยู่ในบ้าน
บ้านหลังไหนอ่ะ
บ้านหลังนั้นแหละ
บ้านหลังไหนนะ
บ้านหลังที่เราจะเข้าไปนี่แหละพี่ฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะมีใครอยู่ในบ้านได้ไงอ่ะ
ฉันเองก็ไม่แน่ใจแต่บ้านไม่ได้ปิดประตูก็ต้องมีคนเข้าได้อยู่แล้วอ่ะ
จะมีใครเข้าไปได้ไงแต่เดี๋ยวก่อนนะ จริงด้วยแฮะ ข้างบนบ้านไฟติด
แล้วไฟไม่ได้ตั้งให้เปิดเองไว้เหรอ
เปล่าไฟไม่ได้ตั้งให้เปิดเองอัตโนมัตินะ
แล้วใครไปเปิดไฟข้างบนอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายลืมปิดไฟหรือเปล่า
ไม่ได้ปิดไฟได้ยังไงอ่ะวันนี้ยังไม่ได้เปิดเข้าไปเลย
จริงเหรอ
จริง
แล้วใครจะไปอยู่ในบ้านเราได้ไงอะ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าต้องปิดประตูนะไม่ฟังกันมั่งเลย
ทำไงดีล่ะโบ นายได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแปลกๆหรือเปล่า
บูบูบู
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไง
เจ้าโบบอกว่าต้องมีคนอยู่ข้างในแน่นอน
งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดีกว่า
ใครจะเข้าไปอยู่ในบ้านพี่ฝนกันนะ
ใช่จะมีใครเข้าไปได้ยังไง นั่นอะไรนะ
บู
นั่นอะไรนะ
อะไรของพี่ฝนนะ
นั่นน่ะ
นั่นไหนอ่ะ
ข้างในบ้านน่ะ
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เห็นมีใครเลย
ไม่ใช่แตงโมออกมาจากตู้เย็นได้ไงอ่ะ
หยิบออกมาเองหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้หยิบออกมาแล้วใครใครมาหุงข้าวเนี่ย
หุงข้าวทำกับข้าวด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ปุ๊กปิ๊กนายลืมปิดแก๊สหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ต้มอะไรกินเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวก่อน แย่แล้ว ของในตู้เย็นหมดเลย
หมดเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ปลาทูยี่สิบเข่งแล้วก็ข้าวก็หมดด้วย
หมายความว่าไงปลาทูของฉันหายอ่ะ
ปลาทูหมดแถมมีใครก็ไม่รู้มาหุงข้าว
ใครกันเนี่ยมาหุงข้าวกินแถมเอาปลาทูของฉันตั้งยี่สิบเข่งไปทำกับข้าวด้วยเหรอ
ทำไงดีหรือว่า หรือว่าจะเป็น จะเป็นคุณผีหรือเปล่า
ถ้าเป็นผีแล้วจะมาหุงข้าวกินได้ไงอ่ะ
จริงด้วยแฮะ แล้วใครกันนะที่แอบซ่อนอยู่ในบ้านน่ะ
ไม่ยอมฉันไม่ยอมใครกันแน่ที่มาเอาปลาทูของฉันไป
แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไง มีใครบางคนมานั่งที่เก้าอี้นี้ด้วย
นั่งที่เก้าอี้หมายความว่าไงอ่ะ
เก้าอี้ขยับ
แล้วไงต่อ
เก้าอี้ขยื่นได้
อันนั้นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่นะ
ไม่ใช่แต่ตอนที่ออกมาจากบ้านนะยังไม่มีใครมานั่งเก้าอี้เลยเก้าอี้ขยับเปลี่ยนที่แต่เดี๋ยวก่อน ฉันเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากข้างบนแหละ หรือว่า
หรือว่าอะไรอ่ะ
<laughs> หรือว่าจะเป็นคุณผี
เราก็ย่องขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
ไปดูข้างบนอย่างนั้นเหรอ
ไม่น่าเป็นคุณผีได้หรอกพี่ฝน
ใครกันนะที่แอบซ่อนอยู่บนบ้านของเราน่ะ
ขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะ
นำเลย
นำมาแล้ว
เขาว่ากันว่า
ตามมานะตามมา
ในซากุระเนี่ยไม่มีผีนะ
ไม่มีผีจริงๆนะ
ไม่มีผี
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนายรีบขึ้นตามฉันมาเร็วเข้า
นำมาก่อนเลยทุกคน
แต่เดี๋ยวก่อน แย่แล้ว
อะไรพี่ฝน
เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างข้างหน้าเลย
ก็พี่เอกไง
ไม่ใช่ข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นไงนั่นคือใคร
ไหนอ่ะ
นั่นไง เนี่ยเนี่ยคือใคร ใครกันนะใครกัน
เขา คือใครมายืนส่องกระจกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่าคุณคือใครกันเหรอคะ
บูบูบู
ฮะ เขาหันมาแล้ว
เขาคือใครอะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนตกใจตกใจก่อนได้เปล่า
เขาเป็นคนรู้จักของพี่ฝนเปล่า
ไม่แน่ใจว่ารู้จักหรือเปล่า
บูบูบ
แต่ตอนูนี้แต่ตอนนี้ตกใจมาก่อนเร็วเข้า
อ้าวเราวิ่งไม่ไม่บอกกันเลยเหรอเนี่ย
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้าโบ
อ้ารอฉันด้วยนี่
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามามาจากที่นี่ก่อนออกไปจากตรงนี้กันก่อนดีกว่า
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าแย่แล้วเขาวิ่งตามเรามาติดๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะตกลงว่าคุณคือใครกันงั้นเหรอคะ
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้หนีก่อนเถอะ
ตกลงเขาคือใครกันแน่เนี่ย
ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้ปิดประตูบ้านก่อน